สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งบ้านครับมื้อนี้บ่าวแต้มพารวยครับได้มาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันของพ่อแดงครับ พ่อแดงผีหัวขาดครับท่านผู้ชมครับ มางวดนี้ครับพ่อแดงฝันดีอีกแล้วครับ ผีครับผีเจ้าที่เจ้าทางผีปู่โพนปลวกครับ ไปเอาเลขมาตะกองสลาก อีกแล้วว่าซั่นครับ โอ้เด็ดเด็ดจังๆเลยครับงวดนี้ สิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะไปติดตามรับชมรับฟังกับพ่อแดงพร้อมๆกันครับ ก่อนสิไปก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวแต้มพารวยด้วยนะครับ ไปติดตามรับชมรับฟังกับพ่อแดงพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อแดง
สวัสดีค่ะพ่อแดงสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผม ตามต่อพ่อแดงคือเก่าครับ เอฟ ซี เอาแนวไหนครับพ่อแดงเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับพ่อแดง
โอ้ย ปู่เพิ่นมาเข้าฝันครับ
มาเข้าฝันเนาะ
ครับ เพิ่นได้เอาใส่แขนให้พร้อม
อืม อิหยังครับใส่แขน
แล้วตัวแดงจึ่งครึ่งพุ่นน่ะ
เขียนเลขใส่แขนให้เลย
ครับ
อืม
เพิ่นมาขอกินนั่น ส้มเขียวหวานเด้
ขอกินบักสมเขียวหวาน
ครับ
ครับ
ผมเลยว่า โอ้บ่ทันได้มีเงินแล้วปู่ว่าซั่น
ครับ
เออบ่ทันได้มี เอาตัวนี้ไปซะก่อนว่าซั่น
ครับ
เทื่อมึงได้เงินมาซื้อมาให้กูกินเพิ่นว่า
ครับ
ปู่ว่า ผมก็เลยว่า เอ้า เอาตัวหยังดอกมาให้ว่าซั่นเอาแขนมาว่าซั่น
ครับ
เขียนใส่แขนเลย
เขียนใส่แขนเลย
ครับ ตัวแดงจึ่งครึ่งเลย
ตัวแดงจึงคืง
ครับ
เพิ่นใส่ชุดหยังมาหาครับ
ชุดสีแดงอีกครับ
ชุดแดงอีก
ครับ
ครับผม
ใส่ชุดแดงมาก
ครับ
อืม
เพิ่นมันบ่เคยถิ่มจักเทื่อหรอกชุดเพิ่นนั่น
ครับ โอ้เพิ่นมักชุดแดงเนาะ
ครับ เพิ่นใส่แต่ชุดแดงเด้อล่ะ
ครับผม
มายามใดก็ลางเทื่อก็ใส่ชุดขาว
อืม
ลางเทื่อก็ใส่ชุดแดงแต่ว่าชุดแดงนี่ถิ่มบ่ได้
ครับ อ้าวคันถ้าเข้าสามตัวงวดนี้สิซื้อชุดแดงให้เลย
อืมครับ
สิแม่นอยู่ครับ ผมก็
ครับ
คิดว่าสิไปถวายเพิ่นอยู่
ครับ
จักชุดอยู่
ครับผม
อันเพิ่นว่า เอ้า เอาแขนมาว่าซั่นดึงแขนผมไปเลย
ครับ
เขียนใส่แขนผมเลยแดงจึ่งครึ่ง
จึงคืงเลย
ครับ เจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่
ครับ
ครับผม
เพิ่นเขียนใส่แขนผมเลย
ครับ
ตัวแดงจึ่งครึ่ง
สองตัวเพิ่นบอกบ่ล่ะพ่อแดง
บ่ครับเพิ่นเขียนให้แค่นี้ล่ะ
อืม โอ้ให้ได้สามตัว
ครับ
ครับ
คือว่าเราสิกลับเอาก็ได้อยู่หั่น
ครับกลับเอาอยู่ในนี้เนาะ
เพิ่น ครับสองตัวก็ได้
ห้าสี่สี่ห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดเนาะ
ครับ
สี่เจ็ดเจ็ดสี่เอ้าอยู่ในนี้ล่ะครับพี่น้อง
เพิ่นก็ว่าจั่งใดให้กินส้มเขียวหวานเด้อเพิ่นว่า
อืม
ผมก็เลยว่า โอ้สิเอาเงินไสมาซื้อ
ครับ
ผมจนจนปัญญาว่าซั่นตั่ว
ครับ
จักสิเอาเงินไสไปซื้อมาให้เพิ่นกิน
อาเดี๋ยวสิให้เงินเองบ่ยากเนาะครับเอฟ
ปู่ว่า
ซี
อั่น เอ้า เอาแขนมาว่าซั่น
ครับ
เอาแขนผมไปตี ตีแล้วเขียนเลยบาด
อืมตีแปะๆเลยก็เขียนเลย
ครับ
ครับโอ้
เจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่
ครับ
อืม
เพิ่นก็เขียนใส่แขนผมเลย
งวดต้องหันพ่อแดงบอกหกแปดเนาะหลวงปู่สวงเนาะมาใส่บาตรเนาะ
ครับ ครับ
คันถ้าซื้อขึ้นซื้อลงนี่ถือว่าอุ้ย
<chuckles>
ถูกเลย
โอ้
บอกหกแปดเนาะ
ครับ
แต่เลขที่หัวขาดนี่ก็หลุด
หลุด
ครับ
ที่ว่า อั่น หลวงปู่ตีนจั่งเข้าคัก
หลวงปู่สวงอันอันหกแปดแต่มันออกเจ็ดแปดเนาะ
ครับ ครับ
เอาตามต่อคือเก่าครับเป็นผู้ที่เส้นแรงอาจารย์แดงแล้วก็ใกล้เคียงครับ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ก็ถามหาตามให้แน่ว่าซั่นครับงวดนี่เป็นปู่เจ้าที่เจ้าทางเนาะเพิ่นอยู่ข้างโพนเนาะ
ครับผม
กอไผ่
ครับ
ครับอาถามหยังบ่าวแต้มต้องมีสามดาวถามอยู่บ่
ค่ะเพิ่นเอาเลขมาแต่ไสเพิ่นได้บอกอยู่บ่คะ
ไสครับ
ปู่เพิ่นเอาเลขมาแต่ไสคะ
เพิ่นไปเอามาแต่พู้นแหล้ว เพิ่นมาตีแขนผม เขียนใส่ให้ผมเลย
มาแต่ไสคะ
มาแต่ อั่น พู้นล่ะ กองสลากเขาพู้น
โอ้
อืมกองสลาก
เอามาแต่กองสลาก
ครับถือนะครับถือนะพ่อแดงอ้าวกองสลากกับกองสลากเนาะครับ
ครับ
เอฟ ซี ล็อกไว้เหยียบไว้เด้อปู่สาธุสาธุเหยียบล็อกไว้
ตัวนี้บ่พลาดดอกครับบาดนี้
บ่พลาดเนาะ
ครับ
บ่พลาดบ่ครับพ่อแดง
ครับผม
เอ้า
มั่นใจเลยเจ็ดห้าสี่
มั่นใจ ครับ
ปู่เพิ่นมาเข้าฝันบอกแล้ว
เอามาเขียนให้เลย
ปู่เพิ่นเขียนให้เลยบ่ครับนี่
ครับ
ให้จ๊ะๆเลย
ครับ
ครับ
ยามมื้อเช้าผมจึงล้างออก
โอ้ยังเป็นห้อยเลย
ครับ
อืมเป็นห้อยซ้ำๆขีดไปบ่พ่อแดง
ครับ
อืมเอาฟังเบิ่งเอาครับ เอฟ ซี เนาะกับพ่อแดงของเฮาปู่เจ้าที่เจ้าทางมาบอกเขียนใส่ในแขนครับกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับพ่อแดง
ขอบคุณค่
ครับผมครับผมครับผม
สวัสดีครับ
ค
ะ
ให้รวยๆ
รับผม
ครับ
ครับ
นี่นะครับตัวเลขของพ่อแดงครับท่านผู้ชมครับ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม หกแปด เนาะครับเนาะท่านผู้ชมครับ อย่าลืมแคปหน้าจอไว้ด้วยครับท่านผู้ชม เลขสามตัวครับ เจ็ด ห้า สี่ ครับ เจ็ด ห้า สี่ เนาะครับเนาะมักกะจัดคัดกระเบิงเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับท่านผู้ชมครับ สุดท้ายก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแต้มพารวยด้วยนะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภกับพ่อแดงครับ